ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาลุยกันบ้านพี่โหน่งครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างแกถกกันละเอียดนะครับ วันนี้มาดูกันแบบเบื้องหลังครับผมมาแอบถ่ายเบื้องหลังพี่โหน่งกำลังนำเสนอผลงานนำเสนอจริงๆว่านำเสนอการทำงานที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะไม่คุยแม้กระทั่งท่อน้ำทิ้งที่เป็นสีฟ้านะครับลงละเอียดอย่างดีนะครับและนี่คือสไตล์ของคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างลองไปดูกันครับว่าตอนนี้พี่โหน่งกำลังคุยกับลูกค้าเรื่องอะไรและติดตามกับผลงานต่างๆมากมายครับที่พี่โหน่งทำไว้ เชี่ยวชาญบวกรับผิดชอบรับรองครับได้ผลงานที่ส่งมอบแบบมีความสุขแน่นอนครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างติดตามกันครับ
อันเนี้ยเราทำให้เห็นลูกค้าก็เข้าใจนะ อาจารย์ทำไม่ทำก็อีกเรื่องหนึ่ง ดีกว่ามีแต่ paper แต่ลูกค้าไม่เห็นภาพ
ใช่ดู นี่
นะยินนะครับ
ครับ เนี่ยครับผมว่าจะปรึกษาว่าตรงเนี้ยได้ มันจะมีอะไรรับเหล็กตรงนี้ไหมครับ
เนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเรา
ใช่
อ๋อหมายถึงว่า
ตอนทำเนี่ยมันต้องมาช่วยแก้อีกทีนึงเนาะ
เพราะว่ามัน
น่าจะต้องมีเสาเอ็นนิดนึงแต่ว่า
ส่วนตัวนี้มันหนักมากต้อง
ใช่
เข้าใจ
ดูดีไซน์ว่า
อันนั้นไม่เป็นไร
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดได้ทำเนี่ย
แล้วก็
บอกไว้ก่อนแล้วกันว่ามันต้องมีแก้
ได้ค่ะ
แล้วข้างหลังนี้เป็นกระจก temper ใช่ไหมครับเป็น temper หนา10 มิลเลยก็จะ
เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ครับ
ก็จะมีปัญหาว่าจะทำความสะอาดยังไง
คือจริงๆตรงเนี้ยเออเดี๋ยวรบกวนขอดูนิดนึง ถ้าหน้าเหมือน
เพราะผมทำไม่ได้ เพราะว่าด้วยอยู่ใต้บันไดอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะโอเค
ก็ต้อง
เดี๋ยว
แต่ทางผมก็คิดไปตาม
มุก มุกขอดูช่องชาร์ปนิดนึงนะคะเหมือนวิศวกร
ใช่ครับเพิ่มช่องชาร์จมา
สุขาภิบาลเขา เพิ่มช่องชาร์ปมาให้
ใช่ แล้วก็อย่างสมมติหน้าต่างตรงนี้บางตรงมันก็ติดนะครับติดแบบท่อมันโผล่มาตรงนี้หน้าต่างอาจจะขยับมา10 เซนอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ
อืม
หลบมาหน่อย มันก็จะเห็น
ได้
มีอย่างอื่นไหมแพท
งั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้ที่เป็นปัญหา
บอกให้เขาเห็นเลยเออ แต่จริงๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเวลาทำจริงอ่ะเราก็จะแจ้งให้เนาะเพราะเราทำอย่างเงี้ยเราเห็นหมดแหละ
ค่ะ
นี่ตรงนี้ด้วยครับถ้าเกิดว่าอย่างตัวนี้เป็น
ว่า
ค่ะ
การ์ดบอกห้องใต้บันไดเงี้ยมันก็จะเห็นท้องบันไดนะครับ
มาเอ๋ เข้าใจ
อืม ไม่มันมี glass block แบบ
ที่เบลอ
ที่ไม่ต้อง
มันไม่
ครับ
มาเอ๋
เห็นแบบน่าเกลียดหรอก มันไม่ใช่กระจกใสใช่ไหม
และนี่คือเบื้องหลังของความสำเร็จและความสุขของเจ้าของบ้านครับเพราะการที่จะให้พี่โหน่งในการสร้างบ้านนั้นเขาจะลงในรายละเอียดและถกกันขนาดนี้ถึงจะสรุปและเริ่มในการออกแบบอย่างสมบูรณ์แบบและก่อสร้างสมบูรณ์แบบมีความสุขแน่นอนกับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างเชี่ยวชาญรับผิดชอบส่งมอบผลงานแห่งความสุขให้กับเจ้าของบ้านแน่นอนครับ